ครับผมขั้นตอนแรกนะครับ ก่อนที่เราจะสร้างบ้านนะครับ เมื่อเราได้ผู้รับเหมาแล้วนะครับ ผู้รับเหมา ก็เนี่ยครับที่เห็นในรูปนะครับ ก็จะเข้ามานะครับ มาวัดระยะนะครับ เพื่อ ปักหมุดนะครับ ปักเสานะครับ เพื่อกำหนดตำแหน่งนะครับ ที่เราจะ ลงเสานะครับ ซึ่งในโครงการบ้านวรากรเพนะครับ ซอยศาลาสังกะสีห้าทับสามของเรานี้นะครับ บ้านทุกหลังนะครับโดยเฉพาะบ้านหลังนี้นะครับ บ้านหลังแรกเป็นบ้านตัวอย่างนะครับ แปลง เอ สิบเอ็ด นะครับ เราจะใช้โครงสร้างฐานรากก็คือเป็นการ ขุดเสาเข็มเจาะนะครับ เสาเข็มเจาะ เพราะฉะนั้นขั้นตอนแรกเลยนะครับ ช่างก็จะต้องเข้ามานะครับ เพื่อ มากำหนดจุดก่อนนะครับ ว่าตรงไหนนะครับ ตีผัง ปักจุดก่อนนะครับ ว่าตรงไหนที่จะต้องเป็นจุดสำหรับ ลงเสาเข็มนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนแรกนะครับสำหรับคนที่จะสร้างบ้านนะครับ เดี๋ยวพาไปดูกันครับ นะครับ หลังแรกที่เราจะทำเป็นบ้านตัวอย่างคือหลังนี้นะครับ แปลง เอ สิบเอ็ด นะครับ พื้นที่ หกสิบห้าจุดสาม ตารางวานะครับ